สวัสดีค่ะ ทุกๆคนนะคะ วันนี้ครัวคุณติ๋มพามาทำข้าวต้มนะคะ ไปดูวัตถุดิบและการทำกันได้เลยค่ะ ทุกคนวันนี้ติ๋มจะพามาทำข้าวต้มอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้จะเป็นใบตองแขมที่เราเอาหลวกมันมาทำไม้กวาดนั่นเองนะคะ มีข้าวเหนียวนะคะถั่วลิสงนะคะ น้ำตาลติ๋มใช้น้ำตาลกรดนะคะ ต่อไปเราก็จะมาล้างข้าวเหนียวให้สะอาดก่อนนะคะ ล้างให้น้ำจนใสเลยค่ะ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาไปกวางกระชวนนะคะ ถั่วลิสงก็ล้างด้วยค่ะ เรากวางกระชวนมาเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาคลุกน้ำตาลตอนเข้าเรายังเปียกนะคะ ความหวานนี้ใส่ตามใจชอบเลยนะคะ ติ๋มใส่ปริมาณแค่นี้จะไม่หวานนะ มันจะออกรสชาติจืดๆอยู่นะคะ ถ้าชอบหวานต้องใส่เยอะๆนะคะ เราจะคลุกแล้วก็พักไว้ประมาณสิบนาทีให้ข้าวเราแห้งก่อนนะคะ เราค่อยมาห่อกันนะคะ ตอนนี้ข้าวเราเปียกอยู่นะคะ หาผามาปิดนะคะ แล้วพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราก็จะมาห่อนะคะ ผ่านไปสิบนาทีเข้าเราก็แห้งแล้วนะคะ อันนี้ติ๋มก็จะจับม้วนแบบนี้นะคะ ประมาณสามรอบนะคะ ให้ปลายมันแหลมเนี่ยเข้าไม่รอดนะคะ ให้ปลายมันตันนะคะ ข้าวแห้งแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ใส่เลยค่ะ ใส่ให้แน่นนะคะ ถ้าไม่ใส่แน่นข้าวอาจจะเละเลยนะเวลาเราไปต้มนะคะ แล้วก็จับแบบนี้นะคะ ม้วนเข้ามาแบบนี้เลยค่ะ ประมาณสามรอบนะคะ ไล่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จับมัดให้แน่นเลยนะคะ ที่เหลือส่วนเกินก็พับไปแบบนี้เลยค่ะ วิธีการมัดก็แบบนี้เลยนะคะ สมัยเด็กๆเราชอบกินนะคะข้าวต้มแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ให้จนหมดเลยค่ะ แถวเจียงรายผักเหนือเวลางานบุญหรือว่าวันพระเขาจะทำไปไหว้พระหรือว่าทำไปทำบุญนะคะข้าวต้มอันนี้นะคะ อันนี้ติ๋มเอาตามข้างทางตอนติ๋มกับเจียงรายนะใบตองนี้นะคะ แถวบ้านใครมีก็ลองไปเด็ดเลยมาลองทำดูได้เลยนะคะ ข้าวต้มอันนี้จะอร่อยนะคะทุกคน ใครมีกล้วยจะใส่กล้วยก็ได้นะ รสชาติดีเหมือนกันนะคะ อันนี้ติ๋มไม่มีก็เลยไม่ได้ใส่นะคะ วิธีห่อก็ไม่ยากนะคะ ห่อง่ายๆนะคะ ใบตองที่ส่วนเหลือส่วนเกินเดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งนะคะ ทำให้หมดเรียบร้อยก่อนนะคะ วิธีห่อก็ง่ายมากเลยเนี่ยค่ะ ม้วนๆมาแบบนี้นี่เองนะคะ ติ๋มไม่ได้ทำมา ยี่สิบ ปีกว่าแล้วนะคะ ยังทำได้เลยนะคะ รู้สึกอยากกินติ๋มก็เลยแวะเอาข้างทางนะใบตองนี่นะ ทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาตัดใบตองที่ส่วนเกินส่วนเหลือที่ไม่สวยออกนะคะ เราก็จะมาตกแต่งให้สวยงามนะคะ ตกแต่งให้สวยงามแล้วก็เอาไปต้มนะคะ ติ๋มตั้งน้ำร้อนนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ติ๋มจะต้มประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ให้ข้าวต้มเราเหนียวนุ่มดีนะคะ ใส่หมดเรียบร้อยแล้วก็หาผามาปิดนะคะ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะคะ น้ำมันเกือบแห้งนะคะ เราจะมาตักขึ้นแล้วนะคะทุกคน น่าทานมากเลยค่ะ หาถาดมาใส่ค่ะ ตักขึ้นแล้วนะคะ เราขึ้นหมดเรียบร้อยเรามาชิมรสกันดูนะคะ ว่ารสชาติอร่อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวมาชิมรสกันดูค่ะ ชิมตอนร้อนๆนี่เลยค่ะ สวยมากเลยค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ถ้ามีกล้วยใส่กล้วยจะน่าทานมากๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวติ๋มจะมาลองชิมรสมันดูนะคะ ว่าติ๋มใช้น้ำตาลนิดเดียวมันหวานไหมเดี๋ยวมาชิมกันดูค่ะ ติ๋มจะมาลองชิมดูนะคะทุกคน มันจะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะคะ ถ้าชอบหวานใช้น้ำตาลเยอะกว่านี้นะคะ มันจะออกรสจืดๆอยู่นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ติ๋มด้วยนะคะ ใครยังไม่ติดตามเราก็ใครยังไม่ติดตามก็ติดตามเราได้เลยนะคะ ติ๋มก็พูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ อร่อยดีค่ะ ถ้าที่บ้านใครมีก็ลองเด็ดลองไปทำดูนะคะ ข้าวต้มเขาคอยนะคะ มันจะเหนียวเหนียวนุ่มๆน่าอร่อยดีค่ะ รสชาติดีนะคะ แต่จะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะ เพราะว่าติ๋มใส่น้ำตาลนิดเดียวนะคะ วันนี้ติ๋มขอลาเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ